วันนี้พาทุกท่านมาดูที่วิสาหกิจชุมชนเลี้ยงแพะบ้านทุ่งคาใต้หมู่สิบตำบลแม่สุกอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนะคะ มาดูฟาร์มแพะของพ่อหลวงคำค่ะ คุณสอนศักดิ์สายแปลงประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงแพะบ้านทุ่งคาใต้ค่ะ มาดูความน่ารักของน้องแพะกันนะคะ น้องแพะที่นี่มีประมาณเกือบสามสิบตัวค่ะ กินง่ายๆนะคะ ชอบกินใบไม้ค่ะ ยอดกฐินนะคะ กินผักทุกชนิดค่ะ โดยเฉพาะหญ้าอ่อนๆนี่ชอบมากนะคะ ก็จะมีการใช้อาหารให้บ้างเล็กน้อย แต่ผักนี่จะชอบมาก แล้วก็ชอบความสะอาดนะคะ ผักต่างๆที่ตกพื้นเปื้อนดินจะไม่กินนะคะ นี่พ่อหลวงคำกำลังสอยมะขวงค่ะ ถามว่ามะขวงกินไหม กินค่ะ เนี่ยค่ะดูนะคะ ถ้าเป็นพืชผักกินหมดเลยค่ะ กินมะขวงค่ะ นะนี่คือความน่ารักของน้องๆ มีทั้งแพะเด็กแพะผู้ใหญ่แพะพันธุ์พ่อแม่นะคะ สำหรับฟาร์มทั้งสิบฟาร์มของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เลี้ยงแพะบ้านทุ่งคาใต้จะเป็นพันธุ์เนื้อนะคะ จะขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ค่ะ ซึ่งเลี้ยงกันมาประมาณเกือบสองปีขณะนี้ บางฟาร์มยังไม่ได้ขายนะคะ เพราะว่ายังมีจำนวนน้อยอยู่ค่ะ รายได้ก็ยังไม่มีนะคะ เนี่ยเลี้ยงง่ายค่ะแล้วก็มีความน่ารักด้วยนะคะ คุ้นเคยกับคนค่ะ ไม่กลัวนะคะ เลี้ยงแล้วก็รู้สึกเพลิดเพลินไปดี วิธีการเก็บขี้แพะของฟาร์มก็จะใช้ตาข่ายรองบริเวณโรงเรือนของแพะนะคะ เมื่อแพะขี้ลงมาก็จะมา ลงที่ถุงตาข่ายแบบนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้ เคยนำขี้แพะ ไปใช้เป็นปุ๋ยนะคะ แต่ว่า ขี้แพะเป็นเม็ดค่ะ มีปัญหาไม่ค่อยละลายเท่าไหร่ จากนั้นก็ไม่ค่อยได้นำไปใช้ประโยชน์ สำหรับขี้แพะ ก็จะนำมาแค่สุมไฟ ไล่ยุงเท่านั้นเองนะคะ กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะก็เลยยังไม่ค่อยมีรายได้ตรงนี้ค่ะ และขี้แพะก็ยังไม่มีราคา เดี๋ยวมาฟังพ่อหลวง คำพูดถึงการเลี้ยงแพะกันนิดนึงค่ะ
ขอกราบสวัสดีทั้งหัวหน้าส่วนราชการที่เป็นมาดูช่วยเหลือดูแลในเรื่องแพะนะครับเนาะตอนนี้ ในกลุ่มแพะของผมก็มีอยู่สิบรายนะครับ สิบรายแล้วก็ขายเป็นจะทำเป็นขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพราะว่าได้ ตรวจมาตรฐานพามเป็นพามเอเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะตอนนี้ก็ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ยัง บ่พร้อมที่จะได้ขายแต่มันบ่ไม่มีบ่หลายแต่มีบ่นักนะครับเนาะตอนนี้ผมก็มีกลุ่มด้วยกันก็หัน เอาขี้แพะ มาทำปุ๋ยนะครับเนาะเขาตอนแรกก็จะใส่เป็นเม็ดมันก็ บ่ค่อยละลายนะครับเนาะตอนนี้เขาก็เอามารวมกลุ่มกัน ทั้งสภาเกษตรเปิ่นก็มาสนับสนุนว่าจะให้เอา ขี้แพะเนี่ยมาบดละเอียด แล้วก็มาทำเป็นปุ๋ยตรงนี้มันก็มี สาร หลายๆอย่างอยู่ในขี้แพะนะครับเนาะมันก็เป็นการที่ว่าเขาจะได้ทำปุ๋ยเป็นเป็นได้ได้ดีนะครับเนาะ
สำหรับขี้แพะนะคะ จะมีลักษณะพิเศษกว่าขี้สัตว์อื่นๆค่ะ จะเป็นเม็ดนะคะ เม็ดเล็กๆคล้ายๆกับยาลูกกลอนค่ะ แต่ว่าจะแข็งแล้วก็เหนียวนะคะ เพราะฉะนั้นเวลานำไปหว่านใน นา ต่างๆเนี่ย จะไม่ค่อยละลายค่ะ การดูดซึมก็จะไม่ค่อยดีนะคะ จะใช้เวลานานค่ะ ย่อยสลายยากนะคะ นี่คือปัญหาว่าทำไมขี้แพะจึงไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์อื่นๆได้ และก็ไม่มีราคา ดังนั้นทางสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดลำปางค่ะ ก็ได้ปรึกษากับปราชญ์ผู้รู้เกี่ยวกับปุ๋ยค่ะ แนะนำให้กลุ่มเกษตรกรเลี้ยงแพะบ้านทุ่งคาใต้นำขี้แพะค่ะ มาตากแห้งแล้วก็มาใส่เครื่องบดปั่น นะคะ บดปั่นแบบนี้ค่ะ แต่บดปั่นเสร็จเรียบร้อยมันก็ยังมีเศษสิ่งปนเปื้อนเข้าไปอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหินเป็นกิ่งไม้หรืออะไรต่างๆพวกนี้ที่เราไม่ค่อยต้องการ ปะปนเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อปั่นบด จากเครื่องปั่นเสร็จเรียบร้อย ก็จะต้องนำไป เข้าเครื่องร่อนอีกทีนึงค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูนะคะ กรรมวิธีของที่นี่ค่อนข้างจะละเอียดค่ะ จึงจะทำให้ทุกท่านที่ นำขี้แพะของที่นี่ไปใช้เป็นปุ๋ยเนี่ย จะได้ประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่เป็นเครื่องร่อนค่ะ จะแยกกากที่ไม่พึงประสงค์ออกไปที่เม็ดไม่ละเอียดก็จะถูกนำไปบดอีกรอบนึง แต่ส่วนที่ละเอียดแล้วก็จะลงมาแบบนี้ค่ะ ที่เราสามารถนำไปเป็นปุ๋ยได้ เมื่อละเอียดแบบนี้แล้ว การละลายและดูดซึมสารอาหารธาตุอาหารของขี้แพะตรงนี้ ก็จะดีมากๆนะคะ สำหรับขี้แพะค่ะ ทางกรมปศุสัตว์นะคะ ได้มีการวิจัยแล้วนะคะ แล้วก็พิสูจน์แล้วว่าขี้แพะจะมีธาตุอาหาร หลักๆ สาม ชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และก็โพแทสเซียมค่ะ หลังจากที่บดละเอียดแยกสิ่งปลอมปนออกไปแล้ว เราก็จะได้ขี้แพะแห้งสนิทบดละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นำมาบรรจุถุงแบบนี้ค่ะ นี่เป็นผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงแพะบ้านทุ่งคาใต้ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็นปุ๋ยที่สามารถนำไปใช้กับพืชผักสวนครัว ผักชนิดต่างๆนะคะ ทางการเกษตรได้เลยค่ะ รวมถึงไม้ดอกไม้ประดับ เห็นน้องๆบอกว่าแคนตัสนี่ชอบเหมือนกันนะคะ และดูนะคะกรรมวิธีต่างๆ จะมีขั้นมีตอนค่ะ สำหรับผู้ที่บรรจุถุงก็บรรจุไปนะคะ ติดสติกเกอร์ของกลุ่มก็ติดกันไปค่ะแบบนี้ค่ะ สำหรับราคาที่เราจะเริ่มวางจำหน่ายให้กับประชาชนทั่วไปหรือว่าเกษตรกรที่จะทดลองนำปุ๋ยขี้แพะ แห้งสนิทบดละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลักษณะแบบนี้นะคะจำหน่ายกันที่ถุงละ สามสิบห้า บาทค่ะ ในช่วงโปรโมชั่นค่ะ ทางกลุ่มบอกว่า สามถุง หนึ่งร้อย บาท สามารถติดต่อไปได้เลยนะคะ ในตอนนี้ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านไหนสนใจและต้องการอุดหนุน ปุ๋ยขี้แพะแห้งสนิทบดละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนำไปใช้ติดต่อได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะบอกหมายเลขโทรศัพท์ให้ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาฟังทางคุณ นิชรัตน์แลวงนินนะคะ หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดลำปางที่เข้ามาต่อยอด ให้กับกลุ่ม เกี่ยวกับเรื่องนี้กันนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็เข้ามาส่งเสริมให้กับเกษตรกรกลุ่มผู้เลี้ยงแพะบ้านทุ่งคาใต้นะคะ ตำบลแม่สุก ซึ่งจากเดิมเนี่ยเกษตรกรก็เลี้ยงแพะ แล้วก็มีมูลแพะเนี่ยก็ไม่ได้เอาไปใช้อะไร เราก็มาพัฒนาต่อยอดโดยการมาส่งเสริมให้เกษตรกร ทำเป็นปุ๋ยมูลแพะนะคะ เพื่อที่จะเอามาใช้ในการทำการเกษตร เช่นเอาไปใส่นาข้าว หรือว่าเอาไปใส่พืชผลทางการเกษตร แล้วก็อีก อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับกลุ่มเกษตรกรของผู้เลี้ยงแพะด้วยค่ะ สถานการณ์โควิดเนี่ยจากวิกฤตให้เป็นโอกาส โดยการมาพัฒนาต่อยอด เพื่อให้เกษตรกรเองเนี่ยก็ได้ใช้เอาปุ๋ยเนี่ยไปใช้ แล้วก็เป็นการสร้างรายได้เพิ่มรายได้ เอ่อ เดิมเนี่ยก็คือว่า มูลแพะเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยนะคะ วันนี้เองเราก็เข้ามาพัฒนา ซึ่งตอนนี้เองก็มีการทำเป็นแปรรูปใส่ถุงนะคะ ใส่ถุงซึ่งพร้อมที่จะจำหน่ายให้กับเกษตรกรผู้ที่สนใจทั่วไปอะค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจต้องการจะสั่งซื้อขี้แพะแห้งสนิทบดละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สอบถามไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ ห้า สาม หก สอง ห้า และ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า แปด ห้า สาม เก้า ค่ะ